สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอปพลิเคชันของ WhatsApp นะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ใช้แอปตัวนี้ เราต้องการที่จะถนอมสายตาหรือว่าช่วยประหยัดแบตเตอรี่ของเรา สามารถตั้งค่าแอปให้เป็น dark mode ได้นะคะอ่าวิธีการก็ไม่ยุ่งยาก ขั้นแรกให้เพื่อนๆเข้ามาที่แอปตัวนี้ก่อนนะคะ คลิกไปเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าหลักของแชท WhatsApp ใช่ไหมคะ ให้เพื่อนๆมาที่จุดสามจุดด้านบนตรงนี้คลิกเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็ให้มาเลือกที่การตั้งค่าค่ะ อ่าในหน้าของการตั้งค่า ให้เพื่อนๆมาหาคำว่าแชทตรงนี้นะคะ คลิกไปเลยค่ะ ในส่วนของหน้าแชทการแสดงผลตรงนี้จะเห็นที่เขียนว่าธีมตรงนี้ใช่ไหมคะ ให้เรามาเลือกตรงนี้นะคะ อ่า แล้วก็ pop-up จะขึ้นมาว่าให้เราเลือกระหว่างสว่างแล้วก็มืด ให้เรามาเลือกตัวมืดอะค่ะ แล้วก็มาเลือกที่ตกลงค่ะ อ่า เท่านี้ค่ะ แอปเขาก็จะทำเป็น dark mode หรือว่าธีมมืด ให้กับตัวแอปพลิเคชันตัวนี้ของเรานะคะ เพื่อนๆก็สามารถนำไปใช้ได้นะคะสำหรับใครที่ชอบเล่น WhatsApp ในเวลากลางคืน รวมถึงสามารถถนอมสายตาแล้วก็ประหยัดแบตเตอรี่ของเราได้นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ